สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็คลิปที่สองนะครับนะนอกจากเสียงนกเสียงกาที่เดี๋ยวร้องมาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวร้องเดี๋ยวหยุดอยู่เนี่ยนะครับอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย ก็จะมีเสียงคนตัดหญ้านะครับในตรงนี้หน้าฝนไงหญ้ามันยาวนะฮะอาจจะมีเสียงเครื่องตัดหญ้าเนี่ยแทรกขึ้นมาขออภัยด้วยนะครับ ประเด็นดราม่าดราม่าหรือเปล่าไม่ทราบแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนจะมองเข้าไปนะครับเรื่องของดูคาติกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในมิซาโนในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกมการแข่งขัน เราได้เห็นนะครับว่าในช่วงท้ายๆนะฮะฟรานเชสโกบัญญายากับเอเนีย Bastianini นะครับผู้ชนะกับอันดับสองเนี่ยไฟกันใส่เดี่ยวกันจริงๆก็ใส่เดี่ยวกันอาจจะไม่เยอะมากมายนะครับแต่มันเป็น moment ที่ หลังการแข่งขันมันมี feedback ออกมาจากทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในดูคาตินั่นก็คือเป็นบอสใหญ่เป็น ซี อี โอ ของดูคาตินั่นก็คือโดเมนิคาลีนะครับคลาริโอโดเมนิคาลีคนที่หัวเหม่งๆหน่อย แกออกอาการหงุดหงิดไม่ค่อยพอใจนะครับใน moment ที่ว่าทำไมสองนักแข่งที่กำลังจะไปเป็นเพื่อนร่วมทีมกันอยู่แล้วในปีหน้าเนี่ยทำไมต้องมาสร้างความสุ่มเสี่ยงในแบบนี้ อ่านะครับ คือจริงๆแล้วผมอยากจะบอกนะครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยดูคาติเองเขาพยายามจะกำชับ พยายามจะกำชับนักแข่งทุกคน คือมันอาจจะพูดเรื่องของประเด็นเรื่องของ team order เรื่องของอะไรด้วยนะครับอ่าทางบอสทางทีมผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ได้พูดโดยตรงใครจะไปไปบอกตรงๆนะฮะเพียงแต่บอกว่า โอเคนะมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ละในเรื่องของตรงนี้เนี่ยแต่สิ่งที่เขาขอไว้อย่างเดียวก็คืออย่าพยายามที่จะแบบว่า ต่อสู้กันให้มันเกลี้ยกล่อมเกินไปเท่านั้นเองเขาไม่ปฏิเสธเรื่องของ team order ย้ำนะครับ เปาโลเซียเบติก็เคยพูด คลาดิโอโดเมนิคาลีก็เคยพูด ดังนั้นบางท่านบอกว่าไม่มี team order หรอกไม่มีเนี่ยอันนี้ผมก็ขออภัยถ้าผมจะเห็นต่างมันมีครับมันมีระดับผู้บริหารเขาก็ยอมรับกันนะฮะว่าว่ามันมีแต่ เพียงแต่ว่ามันก็ต้องทำให้มันยังไงเราจะไปพูดแบบตรงๆไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นผมผมไม่อยากจะไปเถียงประเด็นนี้กันนะครับใครคิดต่างก็ ก็เรื่องของคุณไปตรงนั้นนะ แต่ที่เขาไม่พอใจก็คือ เขาไม่พอใจ Bastianini นะครับว่าโดยเฉพาะในจังหวะการเบรก แน่นอนนะครับอย่างน้อยหนึ่งครั้งความจริงมันน่าจะมีมากกว่านั้นแต่แต่ที่แบบว่าหนักๆจริงๆจนเกือบจะชนกันนะไม่จะมีอยู่หนึ่งครั้ง อ่าก็คือจังหวะที่ Bastianini เนี่ยพยายามนะครับที่จะแย่งชิงนะครับอันดับหนึ่งจาก Pecco คือถ้าตามหลักเนี่ยต้องต่อสู้กันจริงๆนะฮะแต่แต่ในส่วนของผู้จัดการส่วนตัวของทาง Bastianini นั่นก็คือคือทาง กูรูนะครับท่านหนึ่งคาร์โลเปอร์นาร์ดนะคนนี้ก็คือ เป็นหนึ่งในกูรูชาวอิตาลีนะครับแล้วก็เขาก็จะมักจะมีประเด็นอะไรจี๊ดๆนะครับนะหลายท่านบางท่านก็บอกว่าไม่ค่อยชอบตาลุงคนนี้สักเท่าไหร่นะฮะ แกก็บอกนะครับออกมาปกป้องนะครับลูกศิษย์ลูกหาไม่ใช่สิ <laughs> ต้องบอกว่าออกมาปกป้องเอเน Bastianini นะครับเพราะว่าตัวแกเองเป็นเป็นเป็นผู้จัดการส่วนตัวที่ดูแลอยู่เนี่ยว่า แหม จริงๆแล้วชัยชนะเนี่ยนะครับ เอเน Bastianini ก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะดังนั้นในเมื่อโอกาสอยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาก็ต้องพยายามสิ เขาก็ต้องต่อสู้สิ อ่าบางคนอาจจะชอบนะ บางคนบอกว่าแหมพี่ปุ้ยนะฮะอยู่ทีมเดียวกันในปีหน้าก็จริงแต่ มันจะแซงได้มันก็ต้องแซงสิขับแบบนี้ละดีแล้ว อ่าถ้าบอกว่าถ้าไม่แซงก็จะหาว่า team order อีกใช่ไหม ดังนั้นเห็นไหมครับเนี่ย คือพอตั้งใจที่จะแซงจริงกลายเป็นบอสเนี่ยเป็นเดือดเป็นร้อนถามว่าเป็นเรื่องผิดไหมไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะฮะ ถ้ามองในในแง่ของทีมเนี่ยก็คือทาง ทาง ดูคาติเองเขามีสิทธิ์ที่จะปราม อันนี้ย้ำนะครับว่าถ้ามองในแง่ของทีมมันอาจจะไม่ถูกนัก อุตส่าห์บอกไปหลายครั้งหลายคราวว่าเฮ้ย จังหวะที่ปล่อยได้ก็ต้องปล่อยนะอย่าอย่าไปเสี่ยงเกินไป เนี่ยมันจะรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วมันคุณไปเสี่ยงเกินเนี่ย อ่ามันมันมันเสี่ยงเกินไปดังนั้น ทุกคนก็คงจะต้องมองนะครับผมเชื่อว่าคนที่ดูผมมีทั้งคนที่เป็นแฟนดูคาติมีทั้งคนที่ไม่ใช่แฟนดูดูคาติแต่เป็นแฟน Pecco หรือเป็นแฟน Bastianini อย่างนี้หรือจะไม่ใช่แฟนดูคาติไม่ใช่แฟน Pecco ไม่ใช่แฟน Bastianini เลยเนี่ย อาจจะมองในแง่ที่มันต่างกันว่าเห็นไหมล่ะไหนบอกว่าอย่างนี้ไหนบอกว่า เอ่อไม่มี team order แล้วทำไมจะต้องสั่งเบรกสั่งอะไรมันก็พูดไม่เต็มปากอย่างที่ผมบอกไปฮะมันมีมันมีล้านเปอร์เซ็นต์อะไร team order มันอยู่ที่ว่า คำคำนี้มันมันละเอียดอ่อนมันกว้างไง นะฮะแต่แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดอย่างนี้ผมก็เห็นใจนะผมเข้าใจ คือถ้าเกิดว่า Pecco พังเนี่ย คือผมว่าถ้าเกิดว่ามีการเฉี่ยวกันชนกันมาผมว่าน่าจะพังคู่ครับพอพังคู่กลายเป็นว่า โอเคละจากที่จะมีส่วนต่างสามสิบแต้มเนี่ยจะกลายเป็นว่าส่วนต่างประมาณสักสี่สิบกว่าแต้มเหมือนเดิมเนี่ย มันก็ไม่คุ้มใช่ไหมฮะแล้วก็จะมาล้มคู่ด้วยเนี่ย Bastianini ก็อยู่ในคะแนนอันดับที่สี่ ดังนั้นในในตรงนี้เราตามต่อประเด็นนี้ได้ยังไงกันบ้างเราตามต่อได้ก็คือเอ้าถ้าเป็นไปในแบบนี้เสือสองตัวจะอยู่ถ้ำเดียวกันได้ไหมล่ะ นะครับก็คือถ้าใครที่ที่ดูเป็นแฟนดูคาติมานานๆลองย้อนกลับไปนะครับในส่วนของ ยุคที่ดูคาติกำลังเริ่มที่จะแรงอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นก็คือสองนักแข่งจากอิตาลีแบบนี้เปี้ยเลยนะครับอังเดียเอียนโดเน่นะฮะแล้วก็อังเดียโดวิโซโซ อ่าสองคนนี้นะครับสองเก้ากับศูนย์สี่เนี่ย ก็เรียกว่า ใส่กันจนแบบว่าล้มนะครับหลุดโพเดียมคู่เนี่ยก็มีมาแล้ว นั่นอันนั้นนั่นเราเราได้เห็นนะฮะว่าเสียหายเลยนะครับ ก็เลยทำให้ ไปไปมามาแล้วดูคาติต้องเก็บไว้คนหนึ่ง เพราะว่าถ้าปล่อยไว้แบบนั้นมันอาจจะเป็นปัญหาระยะยาวเขาก็เลยเลือกที่จะผลักดันโดวิโซโซ แล้วก็ลอยแพเอียโนเน่ไปและเอียโนเน่ก็ละหกละเหินไปอยู่ซูซูกิบ้างนะครับแล้วก็มาสิ้นสุดที่อาปิเลียแล้วก็ไปโดนโทษแบนอันอื้อฉาวนั่นแหละ ดังนั้นในตรงนี้ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนน่าจะกังวลแทนดูคาติว่าเฮ้ยใช่เหรอ อ่านะครับจะเอาเสือสองตัวไปในถ้ำเดียวกันเนี่ยถูกต้องเหรอนะฮะ ถูกไม่ถูกเอาไม่ทราบนะครับแต่ทุกคนก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า นักแข่งทั้งเอเน Bastianini ทั้ง Pecco เนี่ยพวกเขา มีชัยชนะอย่างบาสเตียก็สามแล้ว Pecco ก็สี่แล้วใช่ไหมฮะ อ่าสี่หรือห้าอ่าที่แน่ๆคือชนะสี่อ่ะผมก็ไม่ชัวร์นะขออภัยแต่แต่ที่แน่คือชนะสี่รวดไปแล้วไง อ่ามาในแบบนี้คือจะบอกง่ายๆว่าพวกเขาทั้งคู่ทั้งสองสามนะฮะทั้งหกสามเนี่ย มีโอกาสจะเป็นผู้ชนะมีศักยภาพพอที่จะเป็นผู้ชนะเนี่ย ด้วยกันทั้งหมด คือ Ducati เขาจะต้องทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ได้ผลสำเร็จมานะครับไม่ว่าจะเอาเสือสองตัวสามตัวสี่ตัวเนี่ย ต่อให้เอามาได้ก็ต้องเอามา อ่านะครับเอามา คือถ้าจะบอกว่าผลักดันแต่คนเดียวมันอาจจะไม่ได้ถ้ามองมุมนี้ก็ถูกต้องฮะ ถ้าเลือกที่จะหยิบยกขึ้นมาผลักดันแต่คนนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้อย่างนั้นก็คือเอามาสองคนในเมื่อสองคนมีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์โลกได้แต่ใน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 ปีนี้ มันอาจจะลุ้นไม่ได้ไงนี่นะครับประเด็นที่ที่เขาอาจจะไม่พอใจนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็คือ ในเมื่อคนหนึ่งไม่มีสิทธิ์ลุ้นเขาเขามองว่าบาสเตียไม่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์โลกนะครับในตอนนี้ก็คืออยู่อันดับสี่ค่อนข้างจะห่างไปเนี่ยเขามองว่ามีแต่เพียง Pecco ดังนั้นไม่มีประโยชน์อะไรที่บาสเตียจะจะขับแบบเกลี้ยกล่อมแล้วก็เสี่ยงทำให้ Pecco ล้ม นะฮะ ถ้ามองสะใจคนดูอ้าวชัยชนะอยู่ตรงหน้าเนี่ย นะครับคุณแค่บิดคันเร่งไปหน่อยเดียวนะครับห่างกันประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยคุณจะไม่ทำเหรอ อ่าใช่ไหมฮะ ในขณะที่คนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยคุณก็ต้องเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่สิในเมื่อเขาบอกว่าเขาออเดอร์ทีมมาแล้วเนี่ยแล้วคุณไปขับสุ่มเสี่ยงแล้ว ล้มมาจบเห่เลยเห็นไหมฮะว่ามันมันก็แล้วแต่คุณจะมองเข้าไปในมุมไหน แต่อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่า บางคนอาจจะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมว่าดูคาติเอเนียนะถ้าจะขึ้นขึ้นได้นะแต่เขาไม่ขึ้นเฉยๆนะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่สั่งไว้แต่เห็นไหมครับพอ จบการแข่งขันน้ำลดตอผุดไงพอผู้หลักผู้ใหญ่เองเป็นคนมาบอกเองว่า จริงๆแล้วเนี่ยนักแข่งเหมือนเขาจะรั้นน่ะ นะครับนักแข่งเหมือนเขาจะรั้น ก็คือเขาใส่เต็มที่ในส่วนตัวผมมองถ้าใครที่ที่ฟังผมวิเคราะห์เนี่ย ผมจะบอกไปตั้งแต่ช่วงแรกนะครับผมผมว่า Bastianini หวังเป็นผู้ชนะนะฮะ จังหวะที่เบรกนี่มันมันอันตรายจริงๆครับในในจังหวะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะเขาอาจจะล้มเองหรือไม่ก็กวาด Pecco ล้มไปจังหวะนั้นแต่เขาก็เลือกที่จะใส่เต็มที่มันไม่ มันจริงๆมันมี สามสี่ จังหวะนั่นแหละแบบว่าหวาดเสียวมากผมเลยเข้าใจในในตอนนั้นแม้กระทั่งตอนนี้ผมก็ยัง ยังยืนยันความคิดเดิมว่าผมว่าบาสเตียอยากเป็นผู้ชนะฮะจัดเต็ม อ่าลูกพี่ของเขานะครับคาร์โลเปอร์นาสก็ <laughs> เรียกว่ายุเหลือเกินนะครับอ้าวเห็นไหม ตาลุงคนนี้ก็แน่นอนนะครับว่าแสบๆคันๆตามสไตล์ของแกกันอยู่แล้วแต่ในส่วนของบาสเตียเองนะครับนี่แหละฮะอาจจะเป็นคนเงียบๆอาจจะเป็นคนเงียบๆแต่เป็นคนดื้อเงียบตามภาษาบ้านเรานะฮะ ผมเชื่อนะครับว่าเขาคงยังไม่หยุดหรอก แต่ถ้าบาสเตียจะทำอยากเป็นผู้ชนะจริงๆเนี่ยบาสเตียจะต้อง เอ่ออยู่หน้า Pecco ซึ่งมันเป็นไปได้ยากครับสไตล์การขับของทั้งคู่มันมันต่างกันนะ บาสเตียจะเป็นคนที่อาจจะทำวันเสาร์ได้ไม่ค่อยดีหนึ่งในขณะที่ Pecco ทำวันเสาร์ได้ดี สองบาสเตียจะเป็นคนที่เครื่องร้อนช้านั่นก็คือ สามสี่ รอบแรกอาจจะไม่ดีในขณะที่ Pecco เนี่ยหลายครั้งหลายคราวนี่จะจะแบบว่าร้อนแรงตั้งแต่โค้งแรกเสียด้วยซ้ำในเมื่อ แต่ผลลัพธ์มันก็เหมือนกันนะครับก็คือในท้ายสุดแล้วเวลาประมาณสัก ห้าหก รอบท้ายสองคนเขาอาจจะมาอยู่ในโมเมนต์หัวแถวเหมือนกัน นะฮะ ดังนั้น ผมเห็นตรงนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกันกับหมายเขาเรียกว่าเป็นแบ็คจะบอกว่าผมใช้คำอะไรผมใช้คำที่นึกในตอนนี้ไม่ออกอ่ะ อาจจะเป็นแบ็คลิสไม่คงแบ็คลิสมันมันแรงไป ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยถึงขั้นออกมาพูดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะแบบว่าพูดกันภายในอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรแบบ ไม่ได้ว่ามีอะไรมากมายแต่แต่ในถึงถึงขั้นว่านี่ใหญ่กว่ากว่าเปาโลเซเบตินะฮะคลาดิโอนะฮะนี่คือคือ ซี อี โอ นะครับ ก่อนหน้านั้นเซเบติก็ออกมามาเตือนแล้วนะครับว่า ก็คือจะไม่ปิดกั้นโอกาสของนักแข่งดูคาติที่มีอยู่แปดคนนะใครชนะได้ชนะได้ ใครขึ้นนำได้ขึ้นเลยนะครับแต่ขออยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของลดความเกลี้ยกล่อมถ้าจะต้องต่อสู้กันเอง เห็นไหมฮะ คำว่าลดความเกลี้ยกล่อมในตรงนี้ก็คือ มันก็จะไม่ได้ใจไง ถ้าเกิดว่าขนาดว่าบาสเตียใส่เต็มที่เนี่ยบางท่านยังบอกว่าโอ้ยคุณปุ้ยอันนี้ก็คือเขาจงใจไม่ขึ้นเองล่ะมันยังมีคนที่คิดแบบนี้หลายคนซึ่งไม่ผิดฮะทุกคนสามารถที่จะเสรีในด้านของคอมเมนต์ได้ผมไม่ว่าอะไรเท่านั้นเองขอเพียงอย่าหยาบคายเท่านั้นเองนะ น่าขนาดขับโหดขนาดนี้ยังมีคนบอกว่าไม่ใช่หรอกตั้งใจปล่อยให้ Pecco เปิดไปถ้าจะแซงแซงได้นานแล้ว อ่าแต่ในขณะที่บางคนบอกโอ้โหอย่างแม่หนึ่งนั้นคือผมคนหนึ่งอ่ะแล้วก็บอสอ่ะเป็นเดือดเป็นร้อนนี่โอ้โห อย่าทำอีกนะเสี่ยงเสี่ยงเกินไปอย่าทำอีกนะครับ ก็รอดูนะครับรอดูว่าว่าจะเป็นยังไงในส่วนของ Pecco ว่าไงฮะ Pecco บอก ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับแต่ มองถึงไม่ได้พูดอะไรมากก็แสบๆสำคัญแล้วก็เจ็บ แล้วก็ทำให้คิดตามว่า อย่ามาถามผมเลย อย่ามาให้ผมมาตัดสินใจเลยว่าเพราะว่าผมไม่ได้มีสิทธิ์เลือกนักแข่งเอง ก็คือ สื่อพยายามจะโยนคำถามไปว่าเอ้า ถ้าคุณเห็นคำเห็นเรื่องราวโมเมนต์แบบนี้แล้ว เขากำลังจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมของคุณแหละแล้วในปีหน้านี่มันมันจะเป็นยังไงไหมไอเสือสองตัวจะอยู่ถ้ำเดียวกันแบบที่คุณกังวลอะไรยังไงไหม อ่าคุณยังอยากจะได้เขานู่นนี่นั่นแหละสื่อพยายามจะยัดคำถามตรงนี้มาแต่ Pecco บอกว่าอย่าอย่าอย่าผมไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะจิ้ม อ่าในในการที่จะเลือกใคร ดังนั้นน่ะ ก็คือทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่นู่นนะครับเขาจะเลือกมาฟังแค่ตรงนี้ก็รู้นะครับว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากได้ Bastianini หรอกนะ ไม่ได้อยากได้นะครับอันนี้ใครจะเชื่อผมไม่เชื่อผมแล้วแต่นะ แต่เขาก็อ้อมแอมอ้อมแอม เตือน Bastianini ไปว่าเนี่ยถ้ามาอยู่กับดูคาติเนี่ยเขาก็หวังว่าบาสเตียจะเรียกว่า เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวให้ได้เร็วกับวิธีทำทำงานของพวกเรา แล้วเขาก็บอกว่าเขารู้จัก Bastianini มายาวนานก็แน่นอนและแข่งร่วมกันมาตั้งแต่เป็นเด็กนู่นแหละนะครับนะ แต่บาสเตียจะต้องปรับตัวในวิธีการทำงานของพวกเราของ Ducati แค่คำนี้ก็รู้แล้วนะว่า จะต้องปรับตัวคือในวงเล็บว่า อะไรยอมได้ก็ต้องยอมไปเถอะ คุณจะไปแข็งไม่ได้ นะฮะก็ก็เห็นใจนะครับถ้าถ้าเกิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้าอยากจะเป็นผู้ชนะคุณจะต้องอยู่หน้า Pecco หรือคุณจะต้องไม่เสี่ยสุ่มเสี่ยงขนาดนี้แต่ถ้าคุณไม่สุ่มเสี่ยงคุณจะหาว่าโดนอีกอะ โดนอีกว่าเฮ้ยคุณอะไรล่ะคุณ ทำไมไม่แซงอะโค้งนั้นแบบว่า Pecco บานออกไปอะทำไมไม่ขึ้นมาล่ะเนี่ยจะโดนอีกไงนี่ขนาดว่าไม่นั่นก็ยังโดน ค่อนแค่โดนอะไรอยู่นะโอ้น่าสงสาร Bastianini เหมือนกันนะครับอ่ะก็อย่างไรเสียนะครับก็ ถ้ามันจะไม่ได้จริงๆในปีนี้ผมผมก็จะว่าเขาอาจจะมีความเป็นมืออาชีพอยู่ละนะอาจจะก้ำกลืนฝืนทนอย่างไรกัดฟันใส่มันในหกสนามนะครับแต่ในฤดูกาลหน้านับหนึ่งใหม่เนี่ยผมว่ามีเท่าไหร่ใส่เต็มเลย นะไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรหรอกจะออเดอร์ไม่ออเดอร์ใครจะแซะใครจะวิจารณ์อย่างไรนะครับถ้าเรามีฝีมือพอนะฮะถ้าเรามีโอกาสพอเนี่ยนะคาร์โลเปอร์ดายังพูดขำๆเลยนะครับว่าเนี่ยเด็กของผมเนี่ยเขาใช้รถสเปคปีเก่าอ่ะแต่เขายังเกือบจะเป็นผู้ชนะดังนั้นก็คือแบ่งเงินรางวัลให้ Pecco ครึ่งหนึ่งอ่ะดูสิฮะ <laughs> แต่ก็อย่าอย่าไปถือสาว่าความอะไรแกมากนะครับแกก็เปิดไหนแกก็จะมักมักจะขำๆอะไรประมาณนี้แหละนะทุกคนเนาะโอเคนะครับก็คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับโมเมนต์ตรงนี้นะครับอ่าเชียร์บาสเตียเชียร์ Pecco เชียร์ดูคาตินะครับอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาในแบบนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เต็มที่อยู่ในบรรยากาศของเพื่อนพ้องน้องพี่เหมือนเดิมนะครับไม่หยาบคายไม่กระแสกระแหนไม่ทำให้บรรยากาศของบ้านของคนรัก MotoGP หลังนี้เรียกว่ามัน ไม่ดีไม่งามผมก็พอใจแล้วนะครับทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ